ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆนะ ประมาณ5 โมง 18ได้ครับ กำลังให้ น้องอ้อนกินแมวเลีย เอ้ยน้องอ้อนมานี่หน่อย
เลย
ข้างหนึ่งถือกล้องข้างหนึ่งถือแมวเลีย โอ้ยตายแมว รู้สึกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะครับ เดี๋ยวแม่ถือกล้องให้แล้วกันนะครับ นี่น้องอ้อนนี่กำลังกินแมวเลียอยู่ตอน
เตอเตอ
อ่ะมาดีเลย ใกล้หมดแล้วคุณผู้ชม เอากินไปกินไป หมดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้น้องอ้อน เหมาะกับอะไรมากที่สุดนะครับน้องอ้อนเหมาะกับคนขายแมคโดนัลล์มากที่สุดน้องอ้อนแบบจะใส่น้องอ้อนมีชุดแมคโดนัลล์ด้วยนะ ผมชอบให้น้องอ้อนใส่ชุดนั้นมาก น่ารักดูสิ
นี่ไม่ใช่สิ่ง
เย้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มด้วยครับนางอ้อนดีซีน่ารัก บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็ช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มมีสติกเกอร์ลานแล้วนะคะเป็นสติกเกอร์แมวเหมียวภาพวาดแมวเหมียวนะครับที่ผมวาดขึ้นมาเองนะครับจะเป็นสติกเกอร์ที่มีราคา30 บาทเท่านั้นนะครับ สติกเกอร์นี้ชื่อว่าภาพวาดแบทแมน and น้องอ้อนนะครับภาพวาดแมวเหมียวแบทแมน and น้องอ้อนนะครับก็ลองพิมพ์ในสติกเกอร์ดูได้นะครับราคา30 บาทนะครับย้ำอีกรอบนะครับราคา30 บาทครับ